ก็ขอยินดีต้อนรับแล้วกันนะครับ สู่โลกของผมนะครับ Welcome to my world and my kind of music, I guess. ก็ อยากจะบอกว่าดนตรีก็คือส่วนหนึ่งในชีวิตผมที่แบบผมรู้สึกว่าสำคัญมากๆเลยครับผม สิ่งแรกที่ผมตื่นมาตอนเช้า ผมตื่นมาปุ๊บ เปิดโทรศัพท์ปุ๊บผมเปิดเพลงก่อนเลย เพราะว่าแบบ มีใครทำบ้างไหมแบบตื่นมาตอนเช้าเปิดฟังเพลงให้มันแบบ เป็นสนุกสนุกอะไรเงี้ยให้มันตื่นนะครับ แล้วก็แบบเวลาขับรถเวลาจะไปไหนผมก็แบบต้องมีเพลงตลอดเลยนะ ก็เมื่อกี้ก็เป็น เพลงจากRadiohead นะครับ ชื่อเพลงชื่อ Creep นะครับ ก็เป็นเพลงหนึ่งที่ผมชอบมากๆ แล้วก็เคยได้มีโอกาสไปดูคอนเสิร์ตตอนเด็กๆนะครับ And any fan Radiohead บ้างไหมครับ Any Radiohead fans out there? Okay. You? Yeah, you like? ก็ พูดถึง เพลงต่อไปแล้วกันนะครับ ก็เพลงต่อไปผมรู้สึกว่ามันเกี่ยวกับ คนที่เรารักแล้วกันครับ คนที่สำคัญในชีวิต ไม่ว่าเขาจะยังอยู่ตรงนี้หรือว่าเขาจะจากไปแล้วก็ตาม ก็เป็นเพลงที่ เหมือน มันเป็นเวลาเราคิดถึงคนหนึ่ง เราอาจจะแบบนั่งดื่มหรืออะไรเงี้ยแล้วแบบความคิดถึงมันกลับเข้ามาในชีวิตเรา เราก็แบบอาจจะคิดถึงคนคนนั้น หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ยังอยู่ก็ได้นะครับ แต่ว่า ก็เพลงนี้เกี่ยวกับ ความทรงจำของ คนที่สำคัญในชีวิตแล้วกันครับ ก็อยากจะบอกว่า ใครที่มีคนสำคัญอยู่ข้างๆตอนนี้ ก็อยากจะให้รักษาเขาดีๆครับ ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือว่าครอบครัวหรือว่าเพื่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะอาจจะเสียเขาไปวันไหน ครับผม ก็ เดี๋ยวเรา มาเข้าเพลงต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ขอจิบน้ำสักหน่อยนะครับ คุณห่วงอะไรกันเลย <laughs> ผมก็จิบน้ำธรรมดาด้วย ก็เพลงเมื่อกี้นะครับ ชื่อเพลง Memories ครับ อาจจะเคยเห็นผม cover ใน IG หรือว่าอาจจะเคยเห็นใน YouTube ไม่แน่ใจ เคยเห็นกันหรือเปล่านะครับ You are โอเคโอเคโอเค ขอเดินไป mini stage หน่อยอยากใกล้ชิดกับทุกคน Wanna get closer to you guys. ขอเสียงฝั่งนี้หน่อยได้ไหมครับ โอเคโอเคพร้อมแล้ว ก็ เพลงต่อไป ไหนไหน ทุกคนเคยมีความรักกันไหมครับ Anybody ever been in love? No? Yeah? Okay. ก็ผมรู้สึกนะผมก็ คนหนึ่งที่ก็ มีความรัก ก็ อยากจะบอกว่าแบบผมรู้สึกว่าความรักมันเป็นเรื่องที่แบบประหลาด ก็ แปลก ก็ ทรงพลังมากๆนะครับก็ คุณอาจจะแบบใช้ชีวิตมา เรื่อยๆมาปกติทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็ ไม่ได้สนใจแบบคนอะไรเท่าไหร่อยู่ดีวันหนึ่ง คุณหันหลังไปปุ๊บ แบบคุณไปเจอคนคนหนึ่ง แล้วก็แบบ อยู่ดีเหมือนทุกอย่างหยุด It's like getting hit by a train. Like suddenly, like everything's different. Everything's brighter. Like you have a glass on, like filtered glass. Everything's pink, I guess. Everything's color. I see you too. Like when I see you guys, but <laughs> yeah, but you become happy. Then start thinking about that person. เริ่มแบบคิดถึงเขา เริ่ม เพ้อวันหนึ่งเริ่มแบบ เริ่มเพ้ออะครับ แล้วก็อาจจะแบบเริ่มกลัวที่จะเสียคนคนหนึ่งไป Might be like afraid of losing them. Then suddenly like starts to hit you, losing sleep นอนไม่หลับคิดถึงคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ก็สุดท้ายก็มันก็อาจจะลงเอยด้วยแบบคุณอาจจะเจ็บตอนสุดท้าย อาจจะไม่ work อะไรเงี้ย might not work out at the end, but you know what? I think love is like the greatest thing on this planet. So if you've never been in love, or you have, and you were disappointed by it, and you gave up or something, I don't want you to give up on love. And I encourage you all to go find that person, find that love. ไปหาคนคนนั้นครับที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น ไม่ว่าสุดท้ายมันจะไม่ดีหรืออะไรก็ตามครับแต่ว่าผมว่าสุดท้ายแล้วมันคุ้มที่จะเสี่ยงนะครับ That's all I have to say about it. ขอกีตาร์หน่อยได้ไหมครับ เล่นไมายากลให้ดูไหมเอาไม่ทันละโอเคเดี๋ยวโอ้วันนี้มีแต่คนน่ารักกันทั้งหมดเลยนะ มองไปทางไหนก็โอ้โหเป็นไงครับคนสวย เอาเช็คแป๊บนึงนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ความรักมันแปลก มันทรงพลัง Love, such a mystery. So I just want to say I want to play a song about love. This is a great song called The Mystery of Love.